สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่องโยฮันโยชิอีกครั้งนะคะ วันนี้แมรี่กับครอบครัวยังคงอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวรีสอร์ทสวยๆ ท่ามกลางขุนเขาและป่าใหญ่ค่ะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่นิดเดียวค่ะ นั่นก็คือ veranda ไฮ รีสอร์ทค่ะ โรงแรมวีรันดาไฮรีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่ที่หางดง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยมาแค่ประมาณ 30 นาที หรือ 20 นาทีจากสนามบินเชียงใหม่ค่ะ แม่ลี่ไปหาข้อมูลแรงบันดาลใจในการสร้างโรงแรมแห่งนี้ค่ะ เกิดจากเจ้าของโรงแรมคุณวีรวัฒน์ค่ะ มีโอกาสได้เดินทางไปที่อูบุด เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งที่นั่นน่ะมีโรงแรมดีๆที่ออกแบบได้สอดคล้องกับธรรมชาติค่อนข้างมาก สภาพแวดล้อมของอูบุดส่วนใหญ่อะค่ะ เป็นภูเขาค่ะ ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับภูมิประเทศที่เชียงใหม่นะคะ แต่ที่เชียงใหม่เนี่ย ณ ตอนนั้นน่ะกลับไม่ค่อยมีรีสอร์ทแนวนี้ให้เห็นสักเท่าไหร่ค่ะ คุณวีรวัฒน์จึงนำแนวคิดนี้มาใช้ในการพัฒนาสร้างวีรันดาไฮรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ เมื่อก้าวเท้าเข้ามาในรีสอร์ทนะคะ ภาพที่เห็นน่ะคืออาคารล็อบบี้หลังคาทรงโค้งขนาดใหญ่ที่สะท้อนกับบ่อน้ำล้นด้านหน้า มี backyard เป็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้นานาชนิดค่ะ ที่ล็อบบี้เนี่ยหลังคาทรงโค้งขนาดใหญ่เนี่ยทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย สามารถสัมผัสธรรมชาติได้เต็มๆค่ะ ที่ฝ้าเพดานตกแต่งด้วยโคมไฟหวายดัดวางลดหลั่นกันไป นำสายตาให้ชวนมองได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่นั่งพักเนี่ยก็ออกแบบได้เก๋ไก๋นะคะ เป็นหวายสานเหมือนลังไหมค่ะ ด้านในเนี่ยเป็น daybed ขนาดใหญ่ กึ่งนั่งเล่นกึ่งนอน พักผ่อนชมธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ ตามมาดูที่สระว่ายน้ำกันบ้างนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่แมรี่ชอบมากเลยค่ะ สระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่บนชั้นดาดฟ้าของอาคารส่วนกลางค่ะ ทำเป็นทรงยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นวิวภูเขาชัดเจนแบบพาราโนมาสุดๆค่ะ เหมือนสระว่ายน้ำลอยอยู่บนฟ้ากลางป่าจริงๆเลยค่ะ ด้านใต้ของสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นคิดขับนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถพาเด็กๆเข้ามาเล่นได้ รวมถึงระบายสีต่างๆ ถ้าเด็กโตหน่อยเนี่ยก็สามารถเช่าจักรยานไปขี่รอบรีสอร์ทได้ค่ะ จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่ไม่น่าพลาดก็คือตรงบริเวณทางเข้าสปาค่ะ ออกแบบเป็นขั้นบันไดลดหลั่นลงมา พร้อมผนังหินหยาบๆค่ะ ที่ตัดกับซุ้มประตูโบราณแบบอินเดีย ให้อารมณ์ลึกลับน่าค้นหาค่ะ และเมื่อเดินตามขั้นบันไดขึ้นไปเนี่ย เราจะเจอกับบ่อน้ำตื้นๆ และศาลาชมวิวสองหลังค่ะ ให้นั่งพักผ่อน มองไกลออกไปเนี่ยก็จะเห็นทิวเขาแล้วก็เจดีย์ขาวอยู่เบื้องหน้าค่ะ ไปเดินเล่นกันต่อนะคะ แม่ลี่เนี่ยจะพาไปเดินเล่นในไร่ชาค่ะ landscape ที่เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี มีทำเป็นไร่ชาลดหลั่นเป็นขั้นบันไดลงไปค่ะ ปลูกไม้พุ่มสูงและไม้พุ่มเตี้ยสลับกัน แต่ไม่ดูรกทึบจนเกินไปนะคะ มีการตัดแต่งอย่างสวยงามดูแลอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังมีการทำ hardscape จำพวกบ่อน้ำต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกเย็นในช่วงหน้าร้อนได้ค่ะ ใกล้ๆไร่ชาจะมีร้านอาหารชื่อว่าระเบียงชาค่ะ เสิร์ฟอาหารเหนือแบบฟิวชั่น ตัวร้านอาหารเนี่ยดีไซน์เป็นเหมือนกระท่อมริมนาให้บรรยากาศที่แปลกดีเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากได้มุมสวยๆตามแมลี่มาทางนี้เลยนะคะ เราเดินจากไร่ชากลับมาทางล็อบบี้ค่ะ จะเจอทางเดินที่ขนาบข้างด้วยกำแพงน้ำตก ดูอลังการเหมือนเดินแหวกเข้าไปในน้ำเลยค่ะ เดินเที่ยวรอบๆรีสอร์ทจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ นั้นตามมาดูห้องพักของแมรี่ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ห้องพักของแมรี่ในวันนี้เป็นห้อง Valley Deluxe Scenery ค่ะ พอดีว่าวันนี้เข้าพักเนี่ยเป็นวันเกิดของแมรี่พอดีค่ะ ตอนจองห้องพักเนี่ยพ่อหยวนก็เลยแอบบอกโรงแรมเนี่ยให้ช่วยตกแต่งเซอร์ไพรส์ให้แมรี่หน่อยค่ะ โรงแรมก็ตกแต่งเตียงได้ดูน่ารักถูกใจมากเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ พ่อหยวนน่ะยังแอบสั่งเค้กร้านดังของเชียงใหม่ฮอกไกโดชีสเค้กค่ะ ของร้านชามเบเกอรี่มาให้แม่ลี่ด้วยค่ะ เป็นชีสเค้กที่มีเนื้อ 3 ชั้น ประดับด้านบนด้วยสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ต่างๆค่ะ ความหวานหอมของเนื้อเค้กเนี่ยเข้ากับตัวผลไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยก็ลูกใหญ่มากค่ะ ครอบครัวเราเนี่ยเรียกว่าทานกันหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาที่เชียงใหม่เนี่ยแวะไปทานชีสเค้กหรือของหวานอย่างอื่นได้ที่ชามเบเกอรี่เลยค่ะ มัวแต่ทานเค้กกันจนแมรี่ลืมรีวิวห้องพักเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะคะว่าห้องพักของแมรี่วันนี้เป็นยังไงค่ะ ห้อง Valley Deluxe Scenery นะคะ มีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 43 ตารางเมตรค่ะ จะสามารถเปิดหรือปิดส่วนต่างๆได้ด้วยผนังเลื่อนค่ะ มีผนังเลื่อนอยู่หลายชุดเลยทีเดียว เมื่อเราเข้ามานะคะ อย่างแรกค่ะ เราจะเจอกับมินิบาร์นะคะ ส่วนบริเวณของห้องแต่งตัวแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะแยกออกจากห้องน้ำค่ะ โดยที่พอเราเดินเข้ามาเนี่ยตรงกลางห้องเนี่ยจะเจอกับอ่างน้ำหินแกรนิตขนาดใหญ่ค่ะ ที่เรียกได้ว่าลงไปแช่ด้วยกัน2คนได้สบายๆเลย ห้องอาบน้ำกับชักโครกเนี่ยก็จะแยกเป็นคนละห้องนะคะ โดยมีบานสไลด์สลับเปิดปิดค่ะ สวยดีค่ะ แต่ว่าก็มีข้อเสียนะคะ โดยที่ไม่สามารถใช้ห้องเนี้ยพร้อมกัน2ห้องได้ค่ะ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เพราะประตูเนี่ยมีแค่บานเดียว อ่างล้างหน้าที่เนี่ยเป็นเหมือนถังเซรามิกค่ะ ดูแปลกดี ในส่วนของเตียงนอนนะคะ จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด 7 ฟุต หัวเตียงเนี่ยทำเหมือนปูนปั้นประดับกระจกสีค่ะ มี daybed ขนาดใหญ่ให้นั่งเล่นนอนเล่นได้ โต๊ะทำงานเนี่ยสามารถเลื่อนไปปรับไปมาให้เหมาะกับเราได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งจุดเด่นนะคะของห้องนี้ก็คือระเบียงขนาดใหญ่ขนาด 15 ตารางเมตรค่ะ ที่สามารถออกมาดูวิวไร่ชา จิบกาแฟ ฟังเสียงนกได้ค่ะ ในส่วนของอาหารเช้านั้นนะคะ จะให้บริการที่ห้องอาหาร Higher Room ค่ะ ที่ดาดฟ้าของอาคารส่วนกลางติดกับสระว่ายน้ำ อาหารเช้าที่เนี่ยใช้วัตถุดิบที่ดีใหม่สดสะอาดค่ะ เบเกอรี่เนี่ยอร่อยมาก จุดที่ลูกค้านิยมนั่งทานอาหารเช้าก็คือด้านนอกนะคะ จะเป็นซุ้มระแนงไม้มีแค่ 3 โต๊ะเท่านั้นค่ะ เพราะว่ามองเห็นวิวภูเขาและวิวสระว่ายน้ำค่ะ ใครอยากทานตรงนี้แมรี่แนะนำเลยค่ะ ต้องรีบมาจองแต่เช้าเลยนะคะ สรุปนะคะ เวลา1คืนที่แมรี่ได้พักที่ veranda ไฮรีสอร์ทเนี่ยเรียกได้ว่าประทับใจมากค่ะ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องขับรถออกมาไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ โรงแรมก็สวยนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่น ไม่ว่าเรามองไปทางไหนเนี่ยก็เห็นแต่สีเขียวเต็มไปหมด เรียกได้ว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยค่ะ สระว่ายน้ำที่เนี่ยก็อลังการค่ะ เห็นวิวภูเขาเหมือนลอยอยู่ตรงหน้าเลย แมรี่อ่ะเคยมาพักที่เนี่ยเมื่อ 6 ปีที่แล้วค่ะ กลับมาวันนี้ก็ยังรู้สึกประทับใจเหมือนเคยเลย สำหรับใครนะคะที่มาเชียงใหม่เนี่ย veranda ไฮรีสอร์ทเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแมรี่ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมรี่และเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ